มาจากการที่ผู้ประกอบการ ธุรกิจค้าบุหรี่สุราถูกกฎหมายในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยได้ร้องเรียนมายังกระทรวงมหาดไทยว่าพวกเขาได้รับความเดือดร้อนจากร้านขายบุหรี่จากร้านสุราร้านขายสุราเถื่อนที่ขายถูกกว่าราคาตามท้องตลาดทำให้ ผู้ที่ ประกอบธุรกิจนะครับอย่างถูกต้อง ไม่สามารถที่จะแข่งขันได้ และ ที่สำคัญก็คือ ของเถื่อนเหล่านี้นะครับก็ทำให้รัฐสูญเสียรายได้จากการจัดเก็บภาษีปีละหลายพันล้านบาท ในส่วนนี้ทาง ตัวผมเองในฐานะที่เป็นรัฐมนตรี สงสัยเจ้าของมามั้ง ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับผมได้มอบหมายให้ทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญและท่านอธิบดีกรมการปกครองท่านพันศิษย์สัมพันธรัตน์นะครับได้วางแผน ป้องกันและปราบปรามและได้จัดส่งชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครองเข้าไปแฝงตัวในพื้นที่นะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วจนได้เห็นความชัดเจนของขบวนการลักลอบ แล้วก็เครือข่ายของการขายบุหรี่และสุราเถื่อนนะครับจึงได้ ตั้งชุดปฏิบัติการซึ่งเราเรียกว่าเป็นชุดปฏิบัติการภารกิจสิงห์สยบควันในครั้งนี้นะครับโดยปูพรมกวาดล้างบุหรี่เถื่อนสุราเถื่อนทั่วอำเภอหาดใหญ่พร้อมกันนะครับซึ่งเรา ได้ ใช้กำลังบุกเข้าไป ค้น และจับกุมผู้กระทำผิดนะครับ ถึง7แห่งก็คือ กลุ่มที่เปิดเป็นร้านขายของชำบางหน้า3แห่ง โกดังเคลื่อนที่2แห่งโกดังเคลื่อนที่ก็คือรถบรรทุกที่เขาไปดัดแปลงเอาไว้เก็บสินค้าและร้านขนส่งพัสดุเอกชน1แห่งตลอดจนตึกแถวที่ใช้เป็นจุด พักสินค้าอีก1แห่งนะครับ ชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับได้รายงานมาว่ากระบวนการดังกล่าวได้ปรับวิธีการขายเพื่อตบตาและหลีกเลี่ยงเจ้าหน้าที่โดยไม่สต็อกสินค้าเถื่อนไว้ภายในร้านหรือภายในโกดังที่เป็นรูปแบบอาคารอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ปรับวิธีการโดยสต็อกสินค้าเถื่อนในรถยนต์ที่ดัดแปลงเป็นโกดังและสามารถเคลื่อนที่ได้ นอกจากนี้ยังพบว่ากระบวนการดังกล่าวยังใช้รูปแบบกองทัพมด นะครับอาศัยความมืดในตอนกลางคืนลักลอบขนย้ายสินค้าเถื่อน กระจายสินค้าส่งไปยังหน้าร้านขายของชำทุกวัน หวังหลีกเลี่ยงและลดความเสี่ยงจากการถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐตรวจยึดจับกุม ส่วนวิธีการจัดส่งสินค้านั้นมีทั้งการเปิดร้าน ที่เป็น ธุรกิจอื่นๆเพื่อ เป็นการบังหน้านะครับแล้วก็มีการลักลอบขายของ เถื่อนนะครับ โดยแก่ผู้ที่ เข้ามา หาซื้อซึ่งเป็นการโฆษณาตามออนไลน์อยู่แล้วนะครับจัดพนักงานเวรเข้ากินนอนภายในร้านคอยรับออเดอร์ออนไลน์และแพ็คสินค้าซึ่งอาศัยกระบวนการขนส่งพัสดุ กระจายสินค้าเถื่อนไปยังปลายทางทั่วประเทศนะครับ ในส่วนผลของการจับกุมนั้นจากจำนวนของกลางที่มีมูลค่ามหาศาลที่ท่านได้เห็นอยู่ นะใน พี่น้องสื่อมวลชนได้เห็นอยู่เต็มห้อง ประชุมของที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่เนี่ยนะครับท่านก็จะเห็นได้ว่า มีของ กลาง จำนวนมากมายมีสินค้าทั้งบุหรี่ทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ไฟฟ้านะครับสินค้าเถื่อนต่างๆแม้กระทั่งไพ่เถื่อนก็มีนะครับ ซึ่งเรานับ ต้องใช้ทีมงานใช้จำนวนบุคลากรจำนวนมากในการตรวจนับของกลางกันจนถึงเช้านี้นะครับเราปฏิบัติการตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนบ่าย ได้ผู้ต้องหามา5คน ได้รถยนต์15คันนะครับอันนี้ยึดหมดนะครับที่สำคัญพบของกลางเป็นสุราเถื่อนกว่า120ขวด บุหรี่เถื่อนกว่า 4,650,000 มวนนะครับหรือ 230,000 กว่าซอง และบุหรี่ไฟฟ้าอีก 19,000 ชิ้นซึ่งทำให้ รัฐสูญเสียรายได้จากการจัดเก็บภาษีในส่วนนี้นะครับ ประมาณ 20 ล้านบาทซึ่ง มูลค่าสินค้าทั้งหมดที่เราจับได้นี้ก็มีมูลค่าประมาณ 35 ล้านบาทแต่ว่าถ้าเกิดรวมภาษีประเมินจากค่าปรับจากการที่เขาลักลอบนะครับรัฐเนี่ยสูญเสียรายได้ไปแล้ว315 ล้านบาทซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากนะครับ การกระทำ ครั้งนี้ผู้ที่ถูกจับกุมก็เข้าข่าย มีเข้าข่ายการกระทำการผิดกฎหมายนะครับก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือ1กฎหมายศุลกากรพระราชบัญญัติศุลกากรนะครับในส่วนที่เกี่ยวกับการนำเข้ามาโดย ไม่ผ่านพิธีการศุลกากรนะครับมีโทษจำคุกไม่เกิน10 ปีหรือถูกปรับเป็น4 เท่าของราคาสินค้าหรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา242นะครับใช้มาตรา242นะครับแล้วก็การปกปิดซ่อนเร้นจำหน่ายนะครับซึ่ง เจ้าตัวผู้กระทำผิดทราบมาว่าของเหล่านี้ไม่ได้ผ่านการเสียภาษีนะครับก็จะมีโทษจำคุก ไม่เกิน5 ปีหรือถูกปรับเป็น4 เท่าของราคาสินค้าหรือทั้งจำทั้งปรับ ก็โดนมาตรา246นะครับ เรามีทั้ง242และ246นะครับเราก็จะดำเนิน คดีนะครับทั้ง2มาตราตาม กระทงความผิดนะครับต่อไปก็ ผิด ยังมีอีกนะครับผิดพรบสรรพสามิตในส่วนของการครอบครองสินค้าที่ไม่ได้เสียภาษีครบถ้วนนะครับต้องปรับตั้งแต่2ถึง10เท่าของภาษีที่จะต้องเสียเป็นมาตรา203นะครับของพรบสรรพสามิตแล้วก็รวมไปถึงการ จำหน่ายสินค้าที่ทราบว่าไม่มีการเสียภาษีมีโทษจำคุก1เดือนนะครับปรับตั้งแต่5เท่าถึง15เท่าของภาษีที่จะต้องเสียหรือทั้งจำทั้งปรับ อันนี้ก็เป็นมาตรา204เพราะฉะนั้นในกฎหมายศุลกากร เราก็จะดำเนินคดีตาม2มาตราคือ242และ246ในกฎหมายสรรพสามิต ก็จะโดน203และ204นะครับทุกท่านก็จะเห็นว่า ไม่มีความคุ้มค่าใดๆเลยจากการกระทำเช่นนี้ นะครับนอกจาก จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความ เดือดร้อน จากการทำมาหากินโดยสุจริตของเขาเขาไปขายของที่ถูกต้องตามกฎหมายขายของที่เสียภาษีแต่ว่าไอ้พวกที่ทำความผิดเห็นแก่ตัวเหล่านี้ก็เอาของเถื่อนของ ไม่เสียภาษีมาขายแต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นครับอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ช่วยกันกระจาย ความข้อมูลที่น่าจะเป็นประโยชน์กับ ประชาชนทั่วไปหรือผู้บริโภคสินค้าเหล่านี้ก็คือ ของเหล่านี้ของปลอมหมดนะครับ มีแต่กล่องนั้นนะที่ดูเหมือนของจริงแต่ข้างในเนี่ยเท่าที่ทราบมานะครับ สมมติว่าเป็นบุหรี่ที่ ผลิตจากประเทศ ตะวันตกจริงๆ อยู่ผลิตอยู่แถวประเทศเพื่อนบ้านนี้เองนะครับแล้วก็ของที่ใส่เข้าไปเป็นสุราที่ ปลอมส่วนใหญ่ปลอมหมดเพราะจับดูสลากจับดู ซีลนะครับตัวที่ ครอบฝาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะทราบได้ทันทีว่าเป็นของที่ไม่มีมาตรฐานนะครับไม่สลาก ผนึกแบบเหมือนไป สแกนมาแล้วก็มาแปะทับขวดนะครับไอตัวครอบขวดที่เป็นฟอยล์เป็น ตะกั่วเป็นอลูมิเนียมนั้นนะก็ เหมือนกับเพิ่งมาแพ็คใหม่นะครับไม่มีความแน่นหนาใดๆทั้งสิ้นซึ่งต้องถือว่าเป็นของปลอมที่จับมาได้ทั้งหมดนอกจากเป็นของเถื่อนแล้วยังเป็นของปลอมอีกด้วยนะครับของจริงมีอยู่อย่างเดียวคือเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับมี ชุดปกครองปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครองนะครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีเจ้าหน้าที่สรรพสามิตนะครับแล้วก็มีหน่วย กองกำลังอส.ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัด สงขลานะครับ เกือบจะบอกจังหวัดหาดใหญ่แล้วนะครับ ก็ต้องถือว่า สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์อันใดเลยต่อ สุขภาพของพี่น้องประชาชนแล้วก็จะมีความเป็นอันตรายด้วยซ้ำถ้าพี่น้องประชาชน พวกคอเหล้าคอบุหรี่ทั้งหลายเนี่ย ถ้าคิดว่าไปซื้อของเหล่านี้แล้วได้ของถูกนะครับก็เลยซื้อใหญ่เลยนะครับท่านกำลัง ทำร้ายตัวเอง นะครับท่านกำลังทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในภาวะที่อันตรายมากต่อสุขภาพของท่านเองจริงๆของแท้ของจริงหรือภาษาวัยรุ่นที่เรียกของแท้เนี่ยนะครับ ก็เป็นอันตรายกับท่านอยู่แล้ว บุหรี่เหล้าสุราการพนัน ไม่มีอะไรเลยที่ทำให้ชีวิตของ คนที่บริโภคเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นมีแต่ บั่นทอนอายุบั่นทอนสุขภาพเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววันนี้เรามาจับของปลอมนะครับให้เห็น นะครับก็ไม่ได้หมายความว่าท่านควรจะกลับไปซื้อตอนนี้หาของปลอมไม่ได้เลยไปซื้อของจริงไม่ต้องไปซื้อครับถ้าเป็นไปได้เลิกลดละเลิกนะครับสิ่งเหล่านี้ชีวิตก็จะมีแต่ความ เจริญรุ่งเรืองจะมีความสุขมีความมั่นคง นะครับมีความปลอดภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นตรงนี้ก็ขออนุญาตใช้เวทีนี้เป็นการส่งความห่วงใยแล้วก็ ส่งการ ข้อความเตือนใจเตือนสติให้กับท่านทั้งหลายนะครับทาง พวกผมซึ่งอยู่บน เวทีแถลงข่าวแห่งนี้ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานของรัฐนะครับมีหน้าที่ที่จะ จับกุมนะครับป้องกันปราบปรามการกระทำทุกๆสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการ ทำให้สังคมของประเทศไทยเรามีระเบียบ เราก็จะดำเนินการอย่าง ไม่ย่อท้อนะครับแล้วก็มีความเต็มใจยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะเข้าไปทำลายการกระทำที่ผิดกฎหมายในทุกรูปแบบ นะครับ สถานบริการที่ไม่ได้รับใบอนุญาตการเปิดบริการสถานบริการที่เกินเวลา เปิดสถานบริการที่ ไม่ ถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้รับใบอนุญาตการค้าประเวณี นะครับมีเด็กอายุต่ำกว่า 20 เข้าไปในสถานบริการแล้วยังค้าประเวณีด้วยนะครับการพกพาอาวุธ การ จำหน่ายหรือซื้อ ยาเสพติดสิ่งเสพติดต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกผมทุกคนบนเวทีนี้นะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเข้าไป ทำลายแล้วก็ไปจับกุมดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดให้ได้มากที่สุดเท่าที่กำลังพวกเราจะมีซึ่งเราก็ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอด โทษของการกระทำผิดเหล่านี้เป็นโทษที่ร้ายแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งโทษยาเสพติดนะครับโทษยาเสพติดนี่นะครับถ้าท่านลักลอบขนยาเสพติดนะครับมีจำนวนมากกว่า ผมจำไม่ได้100 เม็ดมั้งนะครับโทษประหารชีวิตนะครับ และส่วนใหญ่ที่จับได้ก็มีเป็นแสนเป็นล้านเม็ดเพราะฉะนั้นจะมีโทษอื่นไม่ได้เลยนอกจากโทษประหารชีวิตนะครับแล้วก็จะต้องมีความเดือดร้อน นะครับต้องพลัดพรากจากครอบครัว นะครับแล้วก็ ค่าแรงค่าจ้างต่างๆที่ผมได้สอบถามผู้กระทำผิดมาเนี่ยไม่มีความคุ้มค่ากับความผิดที่เขาจะต้องเผชิญหรือต้องคำพิพากษาแต่ทั้งสิ้นก็ขอ อนุญาตฉายหนังซ้ำฉายแล้วฉายอีกนะครับ ในทุกครั้งที่มีการจับกุมการกระทำผิดกฎหมายเช่นนี้นะครับก็ขอเตือนสติให้ผู้ที่ อยากคิดจะหลงผิดไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเพื่ออามิสสินจ้างที่แสนจะน้อยนิดแล้วเนี่ยนะครับอย่าได้ไปทำอย่าได้ไปให้ความร่วมมือนะครับพวกเราทุกคน ยังพร้อมที่จะ เข้าไป จับกุมนะครับเข้าไปปราบปรามการกระทำเช่นนี้นะครับไม่มีทางที่จะหลุดพ้นสายตาเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองไปได้นะครับไม่ว่าท่านจะ นำ เทคโนโลยีใดๆมาก็ตามนะครับของเราก็พร้อมที่จะไปดำเนินการ บดขยี้แล้วก็ไป จับกุมแล้วก็ดำเนินคดีอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่มีการเคลียร์ใดๆทั้งสิ้นตราบใดที่พวกเราทุกคนที่อยู่บนนี้ยังมีความตั้งใจที่จะปฏิบัติภารกิจนี้อยู่นะครับก็คงมีเรื่องที่จะแถลงให้ข่าวให้ท่านทั้งหลายได้ทราบแต่เพียงเท่านี้ท่าน พี่น้องสื่อมวลชนจะมีส่วนใหญ่ก็ มาจากประเทศเพื่อนบ้านมาทั้งทางเรือทางบกนะครับก็คือพูดง่ายๆก็เป็นกระบวนการค้าของเถื่อนนั่นแหละนะครับ ถ้า รอดการจับกุมตาม แนวชายแดนเข้ามาได้หรือตามน่านน้ำของเราเข้ามาได้ก็จะเข้ามาอยู่ ใน เมืองต่างๆซึ่งเราก็ถึงบอกว่าจะต้องมีการใช้ชุดปฏิบัติการที่เข้ามานะครับสืบหาข่าว แล้วก็หา เครือข่ายหาเส้นทางจนเรามีความมั่นใจแล้วว่าเราสามารถรวบได้ทั้งกระบวนการ เราก็จะ ดำเนินการ กวาดล้างทันทีครับ สักครู่นี้แล้วนะครับว่าพวกเราทุกคน มีความพร้อมนะครับแล้วก็มีกำลังใจ ที่จะ ดำเนินการปราบปรามจับกุมนะครับดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด ในเรื่องที่เป็นภัยต่อสังคมโดยเฉพาะยิ่งการค้าประเวณีการ ใช้อาวุธนะครับทำร้ายผู้คน การค้ายาเสพติดนะครับการค้าของเถื่อน เหล่านี้เป็นต้นนะครับก็ เราก็กระทำมาโดยต่อเนื่องแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกที่ที่เราได้เข้าไปนะครับบ่อนการพนันด้วยนะครับ
ให้กำลังใจกำลังเจ้าหน้าที่นิดนึงค่ะที่มาปฏิบัติการในครั้งนี้
เอาให้กำลังใจตลอดเวลานะครับ ผม ทุกครั้งเนี่ยทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านอธิบดีกรมการปกครองเมื่อมีกรณีเช่นนี้ทีมงานชุดปฏิบัติการนะครับพิเศษของกรมการปกครองหรือแม้กระทั่ง ในหลายกรณีผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีกองกำลังของท่านเองนะครับได้เข้าไป ดำเนินการจับกุม ดำเนินคดีผู้ที่ทำผิดกฎหมายอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องถือว่า เมื่อรายงานมาถึงผมแล้วนะครับผมก็จะ ส่งกำลังใจแล้วก็ให้ความมั่นใจว่าขอให้ท่านได้ดำเนินการไป อย่างเต็มที่สุดซอยนะครับไม่ต้องกังวลต่ออิทธิพลไม่มีการเคลียร์โทรศัพท์นี่รับเป็นประจำโทรมาเถอะครับ นะครับเสียค่า อะไรนะเสียค่าอินเทอร์เน็ตเปล่าๆนะครับไม่มีการเคลียร์ครับเคลียร์ไม่ได้นี่คือเหตุผลที่จับเมื่อไหร่ แถลงข่าวเมื่อนั้นให้เห็นเลยว่าไม่ต้องเคลียร์เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วเคลียร์ไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็การดำเนินคดีกับ ผู้ต้องหานะครับเราก็จะมีวิธีที่จะ สืบทราบได้จนได้ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยผู้ที่เป็นนายทุนผู้ที่เป็นตัวจริงคือใครนะครับก็อย่างที่เรียนครับ บางทีทำขนาดนี้ขนยาเสพติดเป็นล้านล้านเม็ดเนี่ย การขนส่งเนี่ยนะครับ คนขับรถถึงแม้เขาจะเป็นช่วงๆเนี่ยเขาได้ค่าจ้างเพียง 3,000 บาท 5,000 บาทไม่มีความคุ้มค่าเลยนะครับเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากแต่ต้องโทษประหารชีวิต เท่ากับเจ้าของ นะครับที่ ทำผิดกฎหมายเหล่านี้เพราะสุดท้ายเขาก็จะบอกหมดว่าใครเป็นเจ้าของนะครับเราก็ใช้กระบวนการทางกฎหมายเรามีทั้งปปง.มีทั้งฟอกเงินมีทั้ง องค์กรต่างๆนะครับ สรรพสามิตศุลกากรตำรวจเรามีการข่าวมีเครือข่ายในการที่จะสืบขยายผลจนไปถึง ต้นตอของการกระทำผิดนะครับไม่มีรอดหรอกครับ